ตำนานปราสาทภูมิโปน เรื่องราวพระนางศรีจันทรา ตั้งสัจจาอธิษฐาน หากพระนางยังไม่กลับมาเมืองแห่งนี้ ขออย่าให้ดอกลำเจียกเบ่งบานอีกเลย จากตำนานดังกล่าว กลายเป็นความเชื่อที่ทรงพลัง และมีความสัมพันธ์ต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน ครั้นปีพุทธศักราช 2531 สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ได้เสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตร ชมปราสาทภูมิโปน ขณะนั้นดอกลำเจียกก็เบ่งบานอีกครั้ง นับเป็นปรากฏการณ์และความเชื่อในพระบารมีของพระองค์ ผู้เป็นดั่งเทพที่มีอยู่จริง ชาวจังหวัดสุรินทร์ทั้งสามชาติพันธุ์ จึงได้นำบายศรีเป็นสื่อสัญลักษณ์ แสดงความเคารพ อวยพร และขอให้อยู่เย็นเป็นสุข ใต้ร่มพระบารมีของพระองค์
ข้าแต่เทพเจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์สถิตณแดนปราสาทภูมิปน การเวลาล่วงเลยผ่าน จวบสีจันทรา เนียงดอกทม ประสางปการันเจง เกิดตำนานดอกลำเจียกไม่บานเลยนา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา เสด็จมา ลำเจียกออกดอกสะพรั่ง ละบือลือสา พ้องประชาเสสง สุขโรม เย็น เปียประดาม หนึ่งปากกา เปรียเนียงสีจันทราตึงสถาน จากเรื่องราวนางสีจันทรา ตั้งสัจจะวาจา อธิษฐาน หากมิได้กลับคืนวิมาน อย ให้ดอกลำเจียกบานเลยสักครั้ง หากได้กลับสู่วิมานขอให้ลำเจียกบานสะพรั่งงามราง จิรการ ได้ผ่านพ้น จากอดีตดน สู่เวลา จิรการได้ผ่านพ้น จากอดีตดน สู่เวลา เมื่อดอกลำเจียกบานอีกครา เป็นสัญญาณว่าสีจันทรังคืนถิ่น ปการันเจนบานรินเหยราสำแดงทาเนียงสีจันทราตรลอบลำเนา เปียลวิเลียเปรียเทพรัตน์ ราชสุดา ดำเนินเพลา ครั้นสมเด็จ พระเทพรัตนราชสุดาเสด็จ มา พระบารมีเดชะพระบุญญา ดลให้ลำเจียกงามอีกครั้ง ช่วยประการันเจ ลีติดมโน ขอยกรขึ้นเหนือหัว เรียบเรียงไว้จีเป่าแซ่สอง ประนอมได้ลางลือเสียรสา วาจากล่าวแซ่สอง เชิญเทพเทวามารับรอง จุยตะกองถวายเปรียบปูรอันเจิญเทวดา มารับรอง จุยตะก งถวายพระพร ขอพระองค์ทรงสุขเกษมสวัสดิ์ พรพิพัฒน์เทิดสิรินธรจับกายขยมอ่อนน้อมถวายพระพร ขอพระองค์ ทรงพระ เจริญ